สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงปลานะครับ ปลานิลพะนะ ติดตามชมเด้อ เลี้ยงปลา
นี่ปลาน้อย นี่ปลาน้อย
ปลาน้อย เอาห้ำผสมนำบ่
แม่น
ปลาน้อยพะนะ เลี้ยงปลาบ่อบักใหญ่นี่
มันฮอดแล้วสิอันนั้น โอ้ ฮอดแล้วสิหัดกินหัวอาหารเม็ด
เออ เออ หัดกินหัวอาหารเม็ด ต้องผสมแม่นบ่
แม่น
อันนี้รุ่นเท่าใดนี่ รุ่นประมาณจักเดือนนี่
อันเนี้ย
ปลาน้อยนี่จักเดือนแล้ว
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งนะ
แม่น
เอาขายขึ้นนี่ คันเอาขึ้นขายนี่มันต้องรุ่นใหญ่แม่นบ่
แม่น 4 เดือนขึ้น
4 เดือนขึ้น โอ้ หัวอาหารเบิดบ่หน่อยเนาะ
งวดละแสนกว่า
หัวอาหารล่ะ
200,000 แล้ว เออ
อ๋อ กำไร
นี่
ต้องผสมนี่
บ่ซั่นบ่แข็งแรงตัว
โอเค โอ้ มันต้องผสมจังซี่วะดิ เออ หลักการเลี้ยงปลา หมู่น้อย หมู่ใหญ่สิให้มันบ่มื้อนี้
ให้
พอบ่นี่ หรือได้แค่บ่อเดียว
มันสิขึ้นอยู่
บ่อตัวน้อยนี่แหม พอบ่นี่
บ่ แค่เต็มถังพุ่นละ
ต่อบ่อนั่นบ่ โอ้ แค่เต็ม
ก็หลายดิ บ่อละ 2,000 ตัวหนึ่ง
บ่อละ 2,000 ตัว คันบ่อหลายมันก็กินบ่ชนะอันบ่
บ่อใหญ่ก็ยังนับวงนะ ตัวเท่า 2 นิ้วจังนับวง อนุบาลเลย
อันนี้ก็สิเพาะลูกมันบ่บัดนี้
แม่น
เฮ็ดอนุบาลไว้
แม่น ลูกมื้อนี้ซื้อมา
เนี่ย รุ่นหมูที่เลี้ยงอยู่นี่ หมูที่ แต่เพาะเริ่มสิเฮ็ดแม่นบ่
แม่น
โอ้ นี่ผสมอีกแล้ว
เขาบ่อยู่ เด้ เขาเฮ็ด
ของลูกก็เป็นผู้เฮ็ดอะ
เออ เขาเฮ็ดอยู่พุ่นอยู่หั่น
ขอนแก่น
แม่น
เขาเฮ็ดทางพุ่นก็เฮ็ดแม่นบ่
โอ้ อยู่ทางพุ่นเขาเฮ็ดฟาร์มใหญ่ตัว
ติ อ๋อ เลยมาถ่ายทอดทางพี้อีก
แม่น
โอ้ย เฮ็ดเป็นตาเฮ็ดตัวเนาะ คันว่ามีหม่องเฮ็ด มีหม่องกันนี่อยู่ อันอยู่พุ่นเขาเฮ็ดแบบผู้อื่นมาฮับแม่นบ่ ยังไง เฮ็ดคือกันนี่
เฮ็ดลูกขายเลย
เฮ็ดลูกขายเลย คนก็มาซื้อดีแม่นบ่
แม่น เขาก็ไปส่งนำเหมือนร้านขายลูกปลาคือกัน
โอ้ ทำโรงสีเฮานี่นะเนาะ
แม่น ลางร้านเขาก็บ่นั่นดิ
เออ เออ
เขาบ่ค่อยเคาะได้เหมือนซุแนวนะ
เออ ลางร้านน่ะ
เขาซื้อแม่น เขาซื้อไปนำ คือว่าถามหามีลูกปลายังมีเหมือน
เนี่ย แต่ละบ่อต้องคุให้มันเต็มมันเถอะ 2,000 โตแต่ละบ่อแม่นบ่
นี่ล่ะ หัดกินของมัน 20 มื้อ อันนี้ก็หัวอาหารสดเลย
เนี่ย คันได้กิน 20 มื้อแล้วต้องใส่หัวอาหารสดเนาะ
นี่หัวอาหารหมู่เนี่ย หัวอาหารอย่างเดียวเนี่ย
เออ เออ อันนี้
กินอาหารเม็ด
บอกง่ายคือตอนนี้เฮาทอมมันอยู่ ก็เลยใส่ห้ำผสม มันบ่ทันนั่นใหญ่เนาะ
แต่เคยได้ยินมีโปรตีนพร้อมแล้ว ใส่คาดเฮ็ด
โปรตีนนี่หยัง ใส่หยัง
ไข่
อ๋อ ไข่อะ
เออ
จักหน่วย สมมุติว่าถังนี่ใส่จักหน่วยนี่
โอ้ เขาเฮ็ดไข่โปรตีนไว้ต่างหาก
ติ
แม่น
คิดว่ามันประทับแล้วผสม
อ๋อ โปรตีนไข่ใส่แป้ง ข้าวหวาน
เออ
ใส่ยาคู
ว่าตัว
ใส่กากน้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่ไข่เทื่อละสองแผงพุ้นล่ะ
จั่งสิได้อยู่มันเถาะ
แม่น หมักไว้เป็น 15 มื้อขึ้นจั่งใส่ได้
จำหน่ายลูกปลา โอ้ นี่ อันนี้พอบ่นี่ แต่ละบ่อนี่พอบ่นี่ เดี๋ยวมึงเป็นบ้าน บ้านให้หัวอาหารปลา
รอบแรกแล้ว
โอ้
แล้ว
อ๋อ รอบเช้าใส่อยู่ให้ไปเทื่อนึงแล้วบ่
เออ
รอบเช้าก็ให้ซ้ำกันนี่แม่นบ่
เออ
สี่บ่อบ่สิให้มื้อนี้ ตอนนี้ต่อสามหนึ่งบ่
แม่น
หาถุงหนึ่งนี่ ถุงหนึ่งได้ส่ำนี้
ปลาใหญ่มันเนี่ยหลายดี
อันไหนปลาใหญ่ต่อไป
นี่ นี่
อันนี้สิให้ปลาใหญ่บ่บัดนี้
เออ
บ่ผสมแม่นบ่ หรือผสมคือกัน
บ่
อ๋อ นี่ปลาใหญ่อีกสองถัง
กินเป็นหมดแล้ว กินเป็นแล้ว
เกลือว่าหัวอาหารเม็ดใหญ่หรือเม็ดส่ำนี้ เม็ดนำกันเลย นี่ต้องผสมให้
ผู้เม็ดใหญ่ก็มี โปรตีนมันน้อย
ติ
แม่น โปรตีนมันน้อย
โอ้ นี่หมูใหญ่
เดี๋ยวหมูกลาง
อันนี้หมูกลาง
แม่น หมูกลาง นี่โปรตีนมันน้อย โปรตีนหลุด 30 บ่ได้จ้ะ
มื้อนี้สิให้หมูน้อยกับหมูกลางบ่ หรือหมูใหญ่เลย
หมูใหญ่เลย แต่ว่าใส่หัวอาหารหมู่นี้
โอ้ ใส่หัวอาหารหมูน้อย หมูใหญ่โปรตีนน้อยแต่ว่านี่บ่ผสมห้ำนั่นนี่เนาะ
เนี่ย
เอาเลย สี่บ่อมื้อนี้ สามบ่อเนาะ เออ หัวอาหารสามบ่อ หัวอาหารปลานิลสามบ่อ
มื้อละ
เบิดมื้อละจักถุงนี่
มื้อละสองถุงครึ่ง
สองถุงครึ่ง ถุงนี่วันเถาะ
เออ
ทั้งเช้าทั้งแลง
เนี่ย
ซุมื้อ
เนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันเหลือหน่อยตัว คันเต็มบ่อมันก็มื้อละหก มื้อละหกถุงแล้ว
โอ้ กันปลาได้หลายมื้อละหกถุงนะ กันปลาหลายมื้อละหกถุง
ว่าแม่นของหมูหมูเด้
แม่นวะ
เออ กินหลายเด้
หมูเนี่ยบ่ติ
เออ ผู้เขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าว่า
เออ
เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ บ่แม่นเด้
มันง่ายบ่วะติ
เออ เขาเจ้าว่ามาเฮ็ดนำ เขาเจ้าต้องว่าปล่อยไว้ซื่อ มันบ่ใหญ่ตัว
ปล่อยไปธรรมชาติมันก็บ่ใหญ่แล้วเนาะ
บ่ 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 คือดิ
บ่คือใส่ไม้คาน
ก็บ่อันนั้น มันก็บ่มีเนื้อ มันก็บ่แข็งแรงมัน
ไปเบิ่งเพิ่นหว่าน
ก็เอาเข็นไปฮอด เดี๋ยวว่าฮอด เมื่อยว่าดีฮอด บุรีรัมย์พุ่นดิ เขามาเอา
เด้
เออ เสยตุยดิ ฮอดเบิดดิ
เบิ่งเพิ่นหว่านหัวอาหารให้ปลา บ่อใด บ่อในพุ่นบ่ บ่อปลาใหญ่ดิ พุ่นบ่ ไกลๆ พุ่นบ่
น้อยเบิด รุ่นใหม่แล้ว
บ่ไกลๆ พุ่นบ่
บ่นี่
โอ้ นี่ใกล้ๆ อันนี้ยักษ์โตบ่ไกลๆ นี่บ่นี่
ไหน
นี่บ่นี่
อันนี้บ่ทันมีหยัง อันนี้มีแต่กุ้ง
เอ้ย เลี้ยงกุ้งพร้อมบ่
เออ กุ้งฝอย
กุ้งฝอย กุ้งอันกุ้งฝอยเฮาเนี่ย เอ้า มันหลายวะ เลี้ยงกุ้งฝอย ฮะ
กำลังแพร่
เอาหัวอาหารให้คือกันนี่มันเถอะ อันนี้บ่อกุ้งฝอยวะนะ เอาขึ้นได้แก่ละกุ้งฝอยนี่
โอ้ย เห็นบอกของไปขายเลย
พี่ ได้เทื่อละจักบาท ได้เทื่อละจักบาท
โอ้ย คันบาทละตาไปแล้ว
เออ นี่หม่องเลี้ยงกุ้งฝอย มีอย่างอื่นมาแกมมันบ่นี่
บ่ มีก็มีปลาอีโก
อ๋อ
พวกหอยจูบ
อ๋อ นี่ฮอดแล้ว เลี้ยงปลา พุ่น บ่อเราใหญ่เด้พุ่น ป๊อด
7-8 ขีดแล้ว
โอ้ ปลานิลพุ่น ได้เห็นเรื่องหันหาพุ่น โอ้ พ่อขึ้นนะบ่ติมื้อนี้ โอ้ นี่เลี้ยงปลาพี่น้อง พุ่น อ้าว คันเอาขึ้นเรื่องขึ้นเบิดนี่ สิได้จักตันนี่ มองนี่ เนี่ย คำนวณได้เลยเห็นปะ ตัน 6 ตัน 6 นี่จักตัว 2,000 นี่ คันใหญ่ส่ำนี่คือได้ตัน 6 วันเถาะ 2,000 ส่ำนี่ได้ตัน 6 วัน อ้าว เอาคำนวณออกนี่ตัวนี้เนาะ เป๊ะเลยเห็นบ่นี่ เป๊ะเลยเห็นบ่ เฮ้ย ขึ้นเกินนิดหน่อย <laughs> นี่ 2 ตันน่ะ อันนี้ปลานี่ไปซื้อไสนี่ ปลาพันธุ์
ลูกมันน่ะ
เออ อ๋อ เดี๋ยวมาสาเชิงเทรา แต่บัดนี้สิเพาะเองบ่ บัดนี้ต่อไป ได้หลักสูตรแล้วบ่ ป๊าด
โอ้ ต้องการแยก
นี่ เอาหมู่มันเกิดธรรมชาติมันใหญ่ปะ
บ่ มันแพร่ปะ
ฮะ
หมู่นี้บ่แพร่เด้
โอเค
หมู่นี้นี่ปีหนึ่งบ่มีแพร่เลยดิ บ่มีออกลูก กินใหญ่อย่างเดียว
บ่มีออกลูก เนี่ย เขาว่าง่ายคือเขาตอนบ่ เขาหมั่นเฮ็ด
ให้กินฮอร์โมน
อ๋อ เขาเห็นกินฮอร์โมน ก็บ่มีแพร่พะนะ ปลาหมู่นี้เขาบ่ให้แพร่พะนะ หาบหนึ่งเลยนี่ หาบหนึ่งพอเลย
เลี้ยงยา ยาลูกชายไปซื้อไว้
ติ ลูกชายสิเฮ็ดอ่ะ
เออ กินละ 5,000
ปื๊ด น้ำยาเนี่ย
เออ
วันนี้ต้องขายปลาตัวแจักบาทบัดนี้จังสิได้
โอ้ย ตัวละ 50 ตังค์ ตัวละบาท มันก็ได้หลาย มันก็ได้ใช้หลาย ใช้ได้หลาย
เพาะพันธุ์หนึ่งอ่ะ โอ้ ปลาพุ่น ปลาพุ่น โอ้
ตายตัว
โอ้ เอี้ย เอี้ยงตายนี่
ปลาตะเพียน นอกอากาศ
อ๋อ นอกอากาศ
ตะเพียนไทย ไทย อากาศมันตกแน่มาแน่ มันนอก
เออ สุด ไอ้ว่านปลาพี่น้อง อ๋อ คือว่ะ อันนี้เนี่ยที่จักไร่นี่
เอ๊ะ
20 ปะ เบิดนี่ละ 22 ไร่ เลี้ยงปลาเบิดเลยมื้อนี่ 22 ไร่เลี้ยงปลาเบิดเลย ปลาโตขึ้นปีหนึ่งได้มันหน่อยบาทบ่เนี่ย ฮะ
ได้หลายอยู่ ค่าหัวอาหารมันก็หลาย
มันธรรมดาแล้วอันนั้น
มันก็ได้บ่ละแสน บ่ละ 70,000 80,000 ค่าหัวอาหารก็หลาย
70,000 70,000 นี่หัวอาหารสิเบิดหลายปานใด สมมุติว่า 70,000
หัวอาหารประมาณ 40,000 เลยดิ
40,000 นี่มันได้อยู่สามเนาะ <laughs> นี่ก็ได้อยู่สาม ค่าย่างเนาะ ค่าให้มัน
ปีหนึ่งมันได้ขึ้นสามเทื่อ
ปีหนึ่งสามเทื่อ สมมุติว่าได้ 70,000 ขึ้นสามเทื่อมันก็ โห 200,000 กว่าเหมือนตัวนี่ ว่าเดียวนี่เนาะ 200,000 กว่า หักค่าหัวอาหารก็สิประมาณ หมู่ได้แสนกว่าดอกกำไร <laughs> บ่เดียวได้นี่เนาะ อันนี้คำนวณบ่ ป้าโซ
80,000 90,000 นี่
หักแล้ว 80,000 90,000 แต่ละวออยู่นี่ ว้ย
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง
รวมเบิดปีหนึ่งสิว่าเป็นล้านพุ่นบ่กำไร เฮ้ ถึงวะ เฮ้ ปีหนึ่ง
ได้อยู่ดิ
ได้อยู่เด้เนาะ ฮะ
โอ้
โอ้ ได้ใส่ ได้ใส่อีก ดี ดีจริง โอ้ยเนาะ นี่คันเฮ็ด คันเฮ็ดมันถึงเนาะ ปื๊ดมึงเนี่ย
ใครก็เห็นหน้า
คืออยู่ดิ เห็นหน้าอยู่ 20 ไร่อยู่นี่ คันเขาดีๆ ก็ได้ประมาณ
ดีเลยมันเอียด
ติ
เอียดดิเอาเนี่ย น่าเอียดเนาะ
น่าเอียดวะ
เออ แล้วมันเลี้ยงปลานี่คือกันกับไอ้นี่มันน้ำเค็ม
ติ ปลาหมู่นี้ถืกกันบ่ดิ โอ้ น่าเอียดเฮา
ไป
น้ำก้อย เขาว่าปลูกข้าวได้ เพราะงั้น
เละดกคักโตไข่
เขาเรียกว่าบอกข้าวน้ำหอมได้อยู่แม่นบ่
แม่นน่ะ เห็นว่านั่นดก แต่ปั๊มขึ้นหน่อย มันมีแต่กกดกดก มันแข่งกัน ปลูกอะไรมันเคียงรถ
ติ
แม่น ยามรถเขาแล่นมานี่แหม
ขึ้นเอาปลูกฟังเดี๋ยว โอ้ ตัวใหญ่เด้พี่น้อง ตัวใหญ่ดิ พอบ่นี่ เอามาอีกบ่นี่
พอแล้ว มันให้ซาบ่เซา เซาเทื่อนึงแล้ว
นี่ให้แล้วเทื่อนึงมานะ อ๋อ ให้หาบหนึ่ง หาบหนึ่งบ่พอกิน
บ่พอดีมันไง
เออ เออ อันนี้
ปล่อยให้หลายตัวดิ
เออ เออ สมมุติว่า 2,000 เลี้ยง อันนี้ประมาณ 2 ไร่อยู่เด้เนาะนี่เนาะ
เออ อยู่ประมาณนั้นล่ะ
2 ไร่ได้
มันได้แท้มันบ่ฮอดดอก
ฮะ
ประมาณไร่กว่านี่ล่ะ
เออ ไร่กว่า ไร่กว่าปลาก็เบิดประมาณ 2,000 เนาะ นี่ 2,000 นี่ล่ะ 2,000 ปลา 2,000 นี่เฮ็ด คันผู้เฮ็ดย่อมๆ ก็ไคอยู่เด้ ปูนปลาตัวใหญ่เด้อ ปูน ปูนตัวใหญ่เด้ วันนี้รุ่นใหญ่พี่น้อง วันนี้เพิ่นสิเอาหัวอาหารมาให้รุ่นน้อย รุ่นน้อยอยู่นั่นหาบหนึ่ง เอ้ย ให้สามบ่อ บ่อนี่เมี้ยนผู้เดียวได้นี่ บ่อนี่เมี้ยนผู้เดียวได้หาบหนึ่ง เลี้ยงปลานิลพี่น้อง ปลานิลขาย แต่ว่าไซส์นี่มันพอเอาออกแล้ว เพิ่นเอาออกแล้วนำตลาดนะ ช่วงนี้โควิด มา ผู้ใดสนใจก็อยากซื้อปลานำ เลี้ยงปลา หัวอาหารปลา นี่แหละพี่น้องปลา เพราะว่าปลาเป็นหมันแล้ว หาไม่แล้ว <laughs> วันนี้เอาบ่อใดนี่
ปลาน้อย
วันนี้ปลาน้อยพะนะ ได้น้อยน้อยของเพิ่นนี่น้อยส่ำใด <laughs> น้อยส่ำใด น้อยเดือนกว่าพะนะ แม่นบ่ อันรุ่นนี้เดือนกว่า รุ่นนี้เดือนกว่าเพิ่นหาบ เป็นหาบเลยพี่น้อง
เป็นอาหารผง
ฮะ
ตะกี้เป็นอาหารผง อาหารเม็ดน้อย
เออ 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 ตะกี้เป็นอาหารผงกับอาหารเม็ดน้อย อันนี้เฮาก็แล้วแต่ผู้เทคนิคเพิ่นสิเฮ็ดไปเนาะ ในการเลี้ยงเพิ่น จับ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 เด้ คันเอาขึ้นนี่ ตัวนี้ก็ 2,000 ตัว 2 ตัน คูณมึงราคาปลาโนดเนาะ แม่นบ่ <laughs> ราคาปลาเท่าใดก็คูณไปมึง 2 ตันนี่ โอ้ บ่น้อยเว้ย
52 บาท
เนี่ย
ขาย
เออ 52 70 บ่ ราคาเนาะ พวกปลาค่อพวกหยังมาแกมบ่นี่
ขา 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 นี่แน่
ฮะ
นี่แน่ ขาให้หมดเด้
บ่ให้มันเข้ามาบ้านเถาะ
บ่
มันกินตัวน้อย แต่ตัวส่ำนี้บ่กินดังว่าตัวใหญ่ๆ นี่ ปลาค่อมันไปทั่วทีปเด้ เพิ่นว่าห้ามให้ปลาค่อ ปลาค่อกับปลาดุกเนาะ แม่นบ่ รุ่นน้อย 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 นี่รุ่นน้อยเนาะ น้อย โอ้ น้อยก็พอดีๆ เด้อเว้ย นี่ 3,000 ตัวบ่ โอ้ ก็สามตัวเนาะ บ่ใหญ่กว่านั้นเนาะ อันนี้อยู่ 2 ไร่กว่าอยู่ดอกเนาะนี่เนาะ อันนี้ประมาณ 2 ไร่ 3,000 ตัว คันใหญ่เต็มที่ก็เดี๋ยวขึ้น อ่านใส่อ่านนี่ โอ้ย ไงหนีตัวนี้ ต้องเอาห้ำผสมน้ำเดือดลง โอ้ มันขึ้นฝั่งเบิด เจ้าต้องไปโปรยมาตะพุ่น คือว่ะ นี่เราเลี้ยงปลา ขึ้นฝั่งเบิดเลย บ่เอาน้ำผสมน้ำเนาะ
บ่ บ่ได้ดิ
ยัง
ถ้าผสมก็ผสมน้ำหมัก
เออ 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 จังซี่มันพอได้อยู่ ต้องหา อันนี้ก็รุ่น อันนี้ให้ระบบหมู่นี่
โอ้ นี่ดิ
โอ้ นี่ โอ้ สามบ่อ เดี๋ยวนี้ปลายังอยู่สามบ่อบ่นี่
หมู่ปูนหมู่หนึ่ง หมู่น้อย
แต่ว่ามื้อนี้สิให้แค่สามบ่อ อันนี้ว่ามันใหญ่เติบหรอหมู่นี่
ส่ำกัน
ส่ำกัน อันนี้ บ่อนี่จักตัวนี่
2,000
2,000 ประมาณไร่กว่าเนาะนี่เนาะ เดี๋ยว 2 ไร่ ไร่กว่า 2,000 อันนี้ 3,000 บ่อนี่ 3,000 เป็นเงินกะ
ปล่อยหลายตัวนี่ วัดตะวาเขาบอกว่า
ให้มันยังเบิด
เออ ยังเบิด
มันมีการตายอยู่บ่
น็อกคือกัน
คันเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
แม่น
แต่ว่าน้ำใสดีเนาะ เฮา น้ำใสนี่คือเฮาบ่ให้หัวอาหารเกินเนี่ยเนาะ เฮิงเด้
มันมีด่างใส่อยู่
นี่ น้ำใส
ด่างนี่อันในโลกไม้ ปล่อยเลยดิ
นี่
วัดค่าน้ำนำดิ
โอ้ วัดค่าน้ำ
น้ำเขียว
อัน บ่ใหญ่นี่เรานอนเฝ้าปลาให้บ่นี่ อันใด นั่น
ไม่ใช่ แม่น
อันนี้ปากบ่อบ่นี่เขาเอิ้น เห็นนะ
แม่น บ่ทันขอดเอาขึ้น บ่ทันได้เอาปลาไปเบิดอยู่ขังอยู่ผา
เฮ้ย พุ้นน่ะ ขังอยู่ผาดัง ปลาเอาบ่อนี่ขึ้นแล้ววันเนาะ
แม่น
สิเอาไปขายบ่มื้อนี้ หรือไปอยู่
ไป
ปื๊ด เป็นเขียง เป็นเขียงไปเลย มึงนี่เฮ็ดเขียง ผสมดิ
บ่ใช่หรอก
นั่นนะ นี่เอาขึ้น บ่อนี่ประมาณ 2-3 ไร่พุ่นนี่เนาะ เนาะ ถึง 3 ไร่พุ่นนี่เนาะ ฮะ เนี่ย บ่อนี่ 4,000 โต บ่อนี่ 4,000 บ่อนี่ 4,000 ตัว บ่อนี่ 3,000 บ่อนี่ 2,000 โอ้ เพิ่นอ่านใส่เงินล้าน เงินล้านเนี่ยคักเด้ <laughs> ค่าหัวอาหารจัก 500,000 ได้บ่ คิดว่า คันเงินล้านนี่ เคิ่งต่อเคิ่งเลยดอกเนาะ แม่นบ่
ออกอยู่บาทออกบาท
เออ บาทออกบาท เคิ่งต่อเคิ่งก็ถือว่าผ่าน แต่ว่าลางเทื่อมันก็สิ คันมือฟุกมันก็สิเกินบาทอยู่เด้เนาะ เกิน 50 ตังค์เนี่ย
เกินก็มี แล้วแต่ที่อากาศ
เด้
อากาศดีก็ยัง
บ่อนี่ลงไปยังบ่อนี่
บ่ทันลง
บ่ทันลง เดี๋ยวนี้เหลือแค่สามบ่อนี่มันเนาะ สี่ เออ เหลือสาม สาม สี่
เราสิไปเลี้ยงเทื่อเดียวหมดเลยชนะหัวอาหาร
โอ้ย ถ้าผู้เพิ่นอยากเลี้ยงใหม่เนาะ เพิ่นก็ดี เดี๋ยวไปเฮ็ดใหญ่ก็ได้เนาะ เฮ็ดจักไร่สอง เฮ็ดงานสองงานนี่ก็พอเนาะ ทดสอบเนาะ โอ้ เลี้ยงบ่ได้ดอกพี่น้อง หัวอาหารแพง <laughs> บัดตอนเอาขึ้นขายนี่ เพิ่นมีสายงานแล้ว พี่เสิร์ชมาเอิ้นผมมันตัว เดี๋ยวเมือบ้านนั่นตัว <laughs> เลี้ยงปลานะครับนะ โอ้ เป็นตาเลี้ยง โอ้ย อย่าไปปล่อยทางฝุ่นนี่ เจ้าสานี่มันสวนยางฝุ่นไง
ว่าต้องอ้อมไปทางฝุ่น ทางนี้นี่ต้องคิวไปนำเนี่ย
โอ้ย มันไง เออ เออ พอได้ พอได้ บ่อนี่ 2,000 บ่อนี่ประมาณแต่ 2 ไร่เนี่ยเนาะ แม่นปะ แม่น แต่ 2 ไร่ เบิด
อยากปล่อยลงหลาย 4,000 บาทไป บ่ใหญ่ บ่ใหญ่น่ะ
ดี สูตรการเลี้ยงปลา
แต่ผู้ลางคนนี่บ่ปลาปล่อยลงได้บ่ยัง
ดี อันนี้เขาต้องอนุบาลก่อนบ่
แม่น
อนุบาลแบบไหน
ไปอนุบาลได้สองไฮ่น้อยๆ ฮะ
ไฮ่เทิงพุ้นน่ะ
เออ
บัดนี้จังย้ายมาพี้บ่
แม่น ย้ายสั่งนับโตมาเลย
ยังมันยังท่อเก่าแม่นบ่
แม่น ท่อยังเอาย้ายตัว
พอได้อนุ
มีแนวกินมัน
พอซื้อเพิ่นตัวละบาทบ่ มันบ่ตัวละบาท เพิ่นตัวละ 50 ตังค์บ่
ตัวละบาท
ตัวละบาท พอได้ 2 นิ้ว
แม่น อนุบาล อนุบาลใส่ผนัง
เอาใส่ผนังไว้ เออ นี่วานหนึ่งสิใส่ โอ้ นี่แต่ปลาอย่างเดียวมันนี่
แม่น
หมู่ผสมนี่สิเป็นปลาค่อปลาดุกเนาะ แต่ว่าให้ระวังตัวนี้เห็นบ่
ตากหมดแล้ว
บ่ คันมันบ่เอาออกบ่ทันไง
โอ้ย ข่อยตากอยู่เป็นอาทิตย์เลยดิ
เด้
แม่น
โอ้ย กบบ่ ต้นจุ่ม
แม่น ขอดแล้ว
ก็ลงทุนเลยพี่น้อง หมูขี้หมาก็ล้านกว่า กำไรแต่ละปีเนาะ <laughs> สิบ่ได้บ่ปีเนี่ย
นี่เราก็ใส่ดี
เว้ย มีเงินก็ธรรมดาละ
ตัวเลขได้อยู่
ตัวเลขได้โพด อิหยังก็คือกัน นี่ก็บ่ นี่ก็บ่หนึ่ง นี่ก็บ่หนึ่ง โอ้ เนี่ยที่ 20 กว่าไร่ เราเฮ็ดเบิดเลย
เร็วๆ เลยสิไม่เสร็จ
เป็นแต่เกิดว่า <laughs> เป็นแต่เกิดว่าหลัง
เกิด นี่บ่เกิด
มื้อนี้ บาด มื้อนี้ โอ้ ก็แม่นลงพร้อมกัน เอาขึ้นพร้อมกันนี่คือสิคักเนาะ แม่นบ่
ถูก
ถูกหยัง
หัวอาหาร
<laughs> เอ้ย ว่าถูก แต่ว่าวัดตอนเอาขึ้นมันสิอันนี้เนาะ มันสิเอาขึ้นพร้อมกันแม่นนะ
แม่น
ป่า สวัสดีครับ